สวัสดีครับ วันนี้มาสาธิตวิธีการใช้งานเครื่องถอดยาง ขั้นตอนแรกครับผม ปล่อยลมออกให้หมดครับ บีบยางให้หลุดออกจากขอบ บีบให้หลุดออกจากขอบทั้งสองฝั่งเลยครับหน้าหลังเลย ยางโคตรเหนียวเลยใช้กาวทาครับผม หล่อลื่นครับ ขั้นตอนนี้สำคัญนะครับ ห้ามลืม ห้ามลืมทาทาขอบยางนะครับ ข้อดีของเนยทาขอบยางก็คือเวลาถอดถอดหรือว่าใส่ มันก็ทำให้ลื่นขึ้นครับ ขั้นตอนนี้ต้องดูให้ดีนะครับ ยางอาจจะงับ ปากอาจจะงับไม่ตรงยางตรงขอบตรงแล้ว ตรงแล้วก็มาหมุนดูก่อนครับไม่ต้องติดมากนะครับเหลือไว้สัก หนึ่งถึงสองเซนประมาณนี้เริ่มงัดได้เลยยางมันติดหมดแล้วครับผม อันที่สองที่สองก็เหมือนกันครับ ที่สองครับ กระดกแขนขึ้นได้เลยครับพี่ ตอนนี้ก็ถึงขั้นตอนการใส่แล้วครับการใส่ยาง เราได้ยางมาแล้ว เราก็มาทาเนยก่อน เหมือนเดิมครับ มันจะได้ลื่นและเข้าง่าย สองฝั่งเลยครับผม ทาไปเยอะเยอะเยอะ เรามาดูการขั้นตอนการใส่ ก็คือ ยางครับขึ้นมาอยู่บนบ่า อยู่บนบ่าฝั่งฝั่งนี้ นี่ครับมันจะอยู่ประมาณนี้ขึ้นมาวางไว้บนบ่านะครับ แล้วฝั่งนี้ ให้มันอยู่ข้างล่างครับ ประมาณนี้ อ่า ถ้ามันอยู่ตรงนี้แล้วเราก็เริ่มหมุนได้เลย อ่า มาดูกันอีกทีครับผม นี่ฮะ ให้อยู่ประมาณนี้ แล้วมาหมุนได้เลย เรามาดูวิธีใช้งานแขนช่วยครับ มันจะมีอุปกรณ์ก็คือ ตัวกด หลายรูปแบบ เริ่มจาก ตัวจานก่อนเลย จานนี้มีหน้าที่ครับ งัดยาง ที่มันยังไม่หลุดขอบ งัดให้หลุดขอบครับ อ่า ใช้งาน ยางต้นเตี้ย เหยียบไว้เลยครับ ตัวนี้จะเป็น ตัวล็อก เรียบร้อยครับ ดูแลรักษาก็มี เป็นน้ำมันครับ ตัวนี้จะเป็น น้ำมันหล่อลื่นครับ ใช้น้ำมันเครื่อง สิบ ดับเบิลยู เบอร์สี่สิบก็ได้ครับ หล่อลื่นน้ำมันไฮเอ้กระบอกไฮดรอลิก ก็อย่าให้น้ำมันมันขาดครับ ถ้าน้ำมันขาดมันก็ ไม่ดีครับผมทาขอบยางเยอะๆครับ มอเตอร์จะได้ไม่ทำงานหนัก ก็คือ เน้นเน้นทาขอบยางครับ เพราะแรงมันจะได้ไม่ตกที่มอเตอร์มาก มันจะได้ยืดอายุการใช้งานไปได้นานๆครับผม
Twenty-seven hearts beat.